แต่หิว
มาจ้าพี่น้องจ้ากินข้าว
เออ มึงบ่เห็นแล้วจะเพื่อ
เที่ยงน้ำกันจ้าตำมักหุ่งปิ้งป่าพี่
มึงเนี่ยกระจับพ่อแจวนะ
อ้าว
น้อง มาจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวน้ำกันจ้า
มาพี่พี่น้องเอ๋ยมามา
เขาจะกินข้าว
มาเดินหลามากินต้มอึงบัดว่า
ต้มไก่เอา
พักกัน
น้องยืงทองเจียวขี่อยู่เบิดค
บ้าอาจจะมาผิดสิ
สวัสดีจ้าได้อยู่
ืน
พักกันมาอ้วนอัวคมเฮงเต็งเอิบกิน ปลายแขกนะ
เอามาตะเพียม
มาอะไรกะเที่ยงอยู่เที่ยงกินอันนั้นก็อยาก อันนี้ก็อยาก
อืม
อยู่กันมาแล้วโด่งก็ขึ้นโลดคันอยู่เฮือนบัดโด่งตก
เป็นอะไร
เที่ยวตะกี้
เออ
กินหยังกับบอแซ่บคันมาอยู่พี่บัดกินหยังก็จะแม่นแซ่บ
อืม
ได้อยู่เป็น
เนาะ
หวานโจยโจยลงหอบีแข้ง
เอาเงินเอา
อยู่เป็นได้แขกเอ้ยแถลงกินนี่
อืม
พักเบิ่งอาทิตย์หน้าก็สิมาต้มยำเห็ดเพืองกินจ้า
ออกอะไรนะเนาะ
มึงออกแล้วเดี๋ยวจากมือแล้ว
มันบ่ออกมันเฮ็ดพิสูจน์อ่ะ
โอ้เป็นทิศสองทิศพุ่นมันออกนั่น
เดี๋ยวว่าอย่าออกมาเด้อลูก อย่าออกมาเด้อเรา
บอล
เจตุ้ยตุ้ยสิต้มยำบ่
จะกิน
ลมเข่าเรียนลมเข่ามันไม่อยากออกเลย
เฮ้ยเขามาดูแลเขามาสร้างห้างวันแล้วว่าเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เอางัวกินโลด
อืม
บ่ถึกสูตรแล้ว
กินเชื่อมันมันสิบ่เปื่อยบ่
เอาใส่กระสอบไปค่อยโลดก็เสียเมื่อยงัวอยู่เฮือน
ง่วงกินเสื้อเฮ็ดเพื่องบ่ได้เลยลุง
เบื่อแล้วบ่
ตาย
แต่มันออกน้ำผล
อือ เบื่อ
ค่อยสิเอาเมื่อไว้
ก็จะเอาข้าวงอกล้วย
อือมันออกน้ำผลถ้ามันออกน้ำผล
ลืมกินฝาดเลย
ค่อยสิเอาเมื่อไว้อยู่เฮือนค่อย
แซ่บเลย
เพิ่นก็อยากได้เพิ่นสิเอาหยังแก
อันฮู้ว่าอยากอันปลูกเห็ดเพื่องกับบ่ให้ข่อยมาเอาเสื้อมันใส่
เนาะ
หืมออกแล้วเด้
บ่มาครับ
ป่านนี้ได้ต้มยำมาเด้
มันปลูกให้ ปลูกให้ปวกเลยนะฮะ
อื้อหือตะกี้ฮะว่าเจ้าจะอยากกินป่านองมันปลาเทือหน้านี่ก็อยากอีแล้วมันแซ่บมันมันเฮ้ย
เป็นแบบอะไรวะข้าวข้าวเดียวบ่
โคตรนี่แหละ อืม
ตะกี้ว่าบ่อยากมันได้กินทั้งมาแซ่บตายแท้
ไปบอกเขา
ข้าวเดียวกับเบิร์ด
เมื่อกี้เว้านะครับ
เทือหน้านี่เขาจะกินอีก
กินอีหยัง
กินป่านอกเก้านี่มันแซ่บ
อืม มันก็สิเบิร์ดซะซื่อๆแหล้วแหละสิเที่ยวจะมากิน
เบิดแต่เบิดค่อยน้องเขามันยังแห้งเลยจะให้นกเจ้ากินบ่
มันจะนกได้ที่กินเนาะ
ยังแห้งค่ะก็เลยบอก
มันคนกินกว่า
ยังลิบหัวพอ
ยังอยู่ยังลายอยู่
มาบ่เห็นไปไล่นกเจ้าเลาะหากินอยู่
โอ้ยบ่ได้แห้งเท่านั้นน่ะ
อือ
มันบกซื่อ
หา
แขกโจกอ่ะมันเป็นเป็นโกดลงนะ
หาลูกมันคือ นกหาจะนองก็หาจะนองบ้านคำคำพอกันโทรมา
บอกไป
พ่อต้นนะบ่แม่นไหนวะข้ามก็ไปไปโรงเรียนแต่ว่าแล้วมันไหน
ครับ
หนาวก็ดูไปหาเล่นน้ำไม่นอน
หาคือบ้านจุกมันเหรอ
มามา
บ่จงมาเอื้อบ่
ได้ปาด
มันป่าเขาจงไว้
จุกแล้วหา
แล้วสิมาพี่อยู่บ่
จาก
บ่มาข่อยก็เอาเมื่อให้
อืม
ฉันเมื่อข่อยอยากข่อยก็กิน
แขนชูงเนาะอีป้าก่อน
อืม
ข่อยกระทำ
อ๋อก็ใช้เนี่ยข้าวปุ้นมาจะใช้มั้ย
หวานนี่พากันกิน
เมื่อข่อยกระทำก่อน
เดี๋ยวครับพูด
กินอยู่
เจ้า
เขาเอ็ดแก้วออกมาแล้ว
บ่บ่
เจ้าผู้เลี้ยงปลาก็
เขาแกงหน่อไม้หมอบักง่ายๆนะกินทำบ่หมด
มืออยากอยู่บอกกันแล้วบอกข่อยก็เอามากิน
อืม
กับข้าวปุ้น
แต่ว่าดวงมากกับบ่มากบ่ต้องอ่า
นอนอยู่หาว่ากูหาว่ามันสิแกงลายมันได้ก็ทำไมมันหามันสิได้ไหมได้
ผู้บ่าวข่อยนะบอผู้บ่าวข่อยบ่มาสั่งน้ำหนักบ่มื้อนี้
กูเลยว่ากูออกมา
อืม
แล้วบ่เกะ
ลงจากโลเลยปูลดหุ้นน่ะลงจากโลเลย
ลงไปเฮ็ดทางนะกระบักแทนเขาก็ขึ้นมา
ใช่บ่ทุน
เพิ่นว่าบ่ดวง
ผู้บ่าวข่อยเฮ้ย
บ่หลวงอะ
อืม
บ่ใส่เย็นอะบ่
เอาไปได้ได้แล้ว
บ่
อืม
ขึ้นมาแล้ว
ดวงเราไปไทยนาแล้ว
เอ
พอดีแล้ว
ว่าบานนอนกินข้าวบ่แซ่บลายไปหามีผู้ใหม่นะ
ให้ได้ว่า ให้ได้ว่าไปเป็นลูกไผ่เล่าเสือพอดีแล้วลูกไผ่กับย่ากับกระแดะคือกัน ขันยากา ว่าว่ามืออื่นเสียหมักบัวมาให้กินมาลกกาแบบว่าไปนะผู้ชายเวิมเวิม
อย่าไปไปแล้ว
ลูกไผ่บ่แรงทอทหาร
ตอนนั้นบอกบอกแต่งตัวเป็นทหารบ่ไผ่ก็ละแต่งตัวเป็นทหารโยยากจะไปช่วงมันที่ไหน
อืมจับไปป่า
อืม มัน
แต่บริอยากอีกที่เนาะเฮ้ยสองสามหมื่นนี่มันก็ขึ้นอยากแล้วในมันแซ่บ
อืม
ว่าอาหารว่ามันคาวอยากตั้งอยากหากอยากย่าง
ตอนนั้นมันข้าวเลยว่าบ่อยากวันนี้ปลาตะเพียนนี่มันแซ่บท่านเอาไว้กับนกเจ้ากินเล่นซื่อๆ
อืม
มันนกเจ้ากินมันมาได้มาว่าให้พังเจ้าว่าแซ่บว่ามันเด้อนี่บุคคล
อืม
มันจะมออยู่ได้บ่
กินยังว่า
คำเดียวเท่านั้นนะบอ
อืมมันยังบอกด้วยว่าแคบแซ่บแคบแซ่บเด้อ
อืมมันจะรับลงมามัน
แสดงว่าป่านนนจันทร์นี่มันบ่กินหัวอาหารนะหมู่
บอกว่าเขาไม่ได้อยู่กินน้ำพี่น้องไว้
อืม
มันไปรับสาระสาระแซน
รัตน้ำ
อืมเก็บไป
เอ้ยก็อยากนะ
ขายน้อง
ยังเป็นกะลินะ
เห็นเป็นหา
ดีความ เพิ่นรัดแม่เพิ่นนะระวังเนาะ
อืมใช่เนาะ
อ๋อเออ
เอออยากจ้า
มันมาต่อยามันก็เลยขึ้นเป็นลัดกันโอ้ปนาเฮียเบิร์ดและซิบก็โตใช่ไหม
ตอนนั้นแหละที่มันไปเข่าหูละหาละหกนั่น
อืม
มันไปเนาะเจ้าอาร์ตบอดี้ต้องอาร์ตแจบ
เฮ้ยจงไว้ให้มันหายใจมันจะมันหายใจบ่ได้เคยซากบ
บ่ได้หักขาบ่
บอ
บอก
อืม
เรียบงห้อยมันบืนคือในคุ้มนะจนว่าเพื่อ
ยังในกบแน่บ่ไปตึก
บ่ว่าพื้นเบาเอื้อเราคนกบมาไว้ให้แม่สาวแล้ว
เออ
แม่แล้ว บ่ฮักเอาพังลุ้มไว้บ่
อืม
เออ
แต่ลุ้มไว้แล้วจงหูไว้ให้มันหันใจ มันไปมันกบในฮักคาเหรอ
เฮ้ยที่ไปจงมันมันอันนั่นแนวมันอยู่ในหันอยู่แล้ว
อย่ามันหายใจบ่ได้เพราะว่ามันอย่ามันตาย ไปจ้อยกบสองโลคุณไม่นะ
ไปจนเบิดนะ
เอ้า
ป้านะบ่แม่นทิปโลบ่บอกกินมานี่นะพี่น้องเอ้ย
แล้วทิปก็โต
โอ้ยเฮ้ย
จ้ะ บ่ได้ซึ่งนะก็บ่ได้อยากขึ้นนะคือสิ
มันสิ มันสิลงลายให้สิแตกยังฟอยกะกับลงทุนหกร้อยเท่านะ
หัวอาหารอีกเด้อ
หุ้ยโหอาหารกะกำให้เธอละยิบสิบ่ลุกตากหยังกำไรอยู่ในท้องเจ้าของนั่น
อืม
อันละกินเฮ้ยเอ้ยอย่ามึงมีแห้งซะ
สิเว้า
ปลอบใจเจ้าของเพื่อน
อันสั้นมึงก็จำตั้งแต่ประแดกถ้วยเก้านะบ่ได้สิแตกของอยู่ของกินกับกูบ่มากอะ
เออ
ไรของกินกับบ่ได้สิแตก
แม่น บ่มีกวน
ใช่กูบ่ได้กินกับหยังแล้วเนาะ
อืม กะย่าม
มึงบ่มาเฮิงเดือนหนึงแต่ก็บ่มาเทื่อ
มึงมา
ไป
นึง
โหลด
ลงตลาดแล้ว ลงตลาดแล้ว
โลแล้วเฮ็ดได้ไหน
คนกบในยางบ่
ยังสองทง
นี่อันที่ปีใหม่ว่าสิซื้อสองทงกัน
เออ เอาเอาบอก
อืมรับพะโลบ่มีบ่นั่งบ่
ฮัลโหลกันยังลายอยู่เดี๋ยวจะทง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแล้วกัน
ยังยังจะทงไว้ยังสิบเอ็ดยังสิบเอ็ดสิบสองแหละ
เออเดี๋ยวถามแล้วกัน
อืม
หาคนก็มาไหวแล้วขายปนครบไปได้นี่
ขายเลยเราขายอยู่ในเมืองไทยอยู่นั่นน่ะขายดี
หาคนกินให้แน่เด้อว่าซั่น
มันเอาไว้ไว้หรือบ่หัวหอมไว้ไปก็ทำพวกกระก้างไล่ป่านะเนาะมันไม่ค่อย
บ่หั่นก็ง่ายนิดนึงกินง่ายคันหั่นมันก็ต้องหั่นน้อยๆ
เนาะมันหันมาขา
อืม
กินทั้งก้างรสป่านี่มันแซ่บเสียดาย
อืม
โอ้ข่อยบ่ได้มันคาคอได้เจ๊ยามมันคาคอ
มันขัดเลยเนาะ
เห็นมันบ่ขาดมันก็แบบนั้น
มันเลยป่าสุดยอดนะพี่น้องเอ้ยวิ่งกว่า
แซ่บปิ้งป่าเดี๋ยวก็แซ
สมตำ อืม่
บ
ส้มตำน้อยพอเนาะ
อืม
อยู่ของบ่พอ
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแซ่บได้ตำมะฮุ่งมันก็เฮ็ดทำมาแล้วงัวให้ตำ
แล้วแซ่บบ่
น้อยกว่ากระตำไหมขอยบ่อื่นก็กระตำไหม
สามเนาะ
ผมก็ได้อยากเมื่อง่ายเหรอสองทุ่มพวก
อยู่ยังกระดอกกระเดียบ่
เนาะ
เอ้าไปกินบ่อิ่มขออยู่กินมื้อแรงอีก
อืม
บ่เอื้อถึงว่าสิอันเอาไปเสียหยา
อืม
สองจุ่มนี่ยันเสียหยาช่วยมาเอื้อนั่นแล้ว
มันสิเจ๊ได้บอกคำปฏิทิแจกมันก็ยากแต่ว่าขอกระทากินข้าวแรงอยู่พี่ก้อย
งั้นเขาว่าเขาแรงเขาบริยำหนึ่งเขาเขาบริเคยกิน
เอ้า
อืม
อืม
ก็ยาแล้วเฮาก็กินเฮาอยู่
อืม
เฮาก็เฮ็ดกินเอง
เขาว่ากินแต่ข้าวนี่
ก็ยาแล้ว
สามสี่โมงนี่เขาก็ย่าเขาคือนอนเลย
เขาบ่กินเฮาก็เฮ็ดกินเฮาก็เฮาก็กินบ่ห้องข้าวเอามานั่งกิน
เขาบอกกินหรือบ่
อืม
มันมาแหวนนะหกไหน
โอ้ยเบาจะข่อยก็เบาแขกนี่แหละ
เออ
แต่เข้ามาอันเกี่ยวเข่าวคันกินปานนี้นะบ่กินอีหลีมัน
ปลาตะ
โอ้ยแซ่บดี
กินบ่อิ่ม
ปลาตะเพียนนี่จงมาก็ต้องตัวบ่เฮ้ย
กินแต่ลูก
อืม
เอาปลานิ่นบ่
เบิร์ดบอลนะครับเบิร์ดบอลนะ
เมื่อคืนเราก็บอกกินแล้วกินแต่น้ำใหม่ก็ขอบคุณ
ยัง ยังตัวหนึง
อืมจังหวะครับ
หื
จังหวะครับ
ยังสามก็อยู่จงไอ้ซองเดี๋ยวจะมาอีกตัวหนึ่ง
เออ
บ่เอื้อเรามักแบบนี้
แต่ว่า เขาบอกกินดอกป่านะ
ไปเลย
คอยนี้แหละจะได้กินเพราะว่าเขาเลี้ยงป่าเขาไม่ได้อยากดอกจงไอ้ในให้เขานะ
อืม
เออ กูก็ลืมเบิ่งเฮ้ย
ให้ลูกทองกระบาลนะ
อยากทำกระปุ้นเนาะ
อ๋อ
เออเคยหันยวน
ข้าวก็จนเมิดนะแกเนี้ยก็จะแซ่บ
เนาะ โพดโพ
อืม
ข้าวก็อ่อน
จะเป็นโดกิน
ก็สิได้คายเข่าจะบอกแบบนี้นะ
หวาน
อืม
บ่ได้ขายแต่ยายเจ้าเด้อกันนะก่อนได้มีแห้งในท้องก่อนก็ได้ก็ได้กินเด้อเจ้าอยากขายหมูเจ้าก็ขายเด้อเอากำไรแทนข้าว
นี่ก็น่าแซ่บ
จังน้อยดูดป่าดีกับซีไว้เด้อเด้อข้าวนะบ่แม่นซีซีดำละสอบบ่ได้กินอิ่มเด้อ
อืม
มันอยากได้หัวมัน
อืม
อืม
ดูดป่าเงียบๆแล้วจากได้ทึนก่อนเฮ้ย
บ่ได้ว่าเด้อแต่ว่า
จากสามพัน
อย่าเอาแต่เอาเด้อแต่คอยเป็นผู้ไล่จิจับป่าเด้อ
เขาก็บอกบอก
มันคอยบ่อิ่มคอยบ่เสียเจ้าเอาไปเอาทืนบ่
เมื่อคืนบอก
เรือกินจังขาย
ป่าบ่ทันได้ดูเนี่ยกันพากันอันเที่ยงกันแล้วว่าแม่จนน้อยก็ไม่พอ
เจ้าก็ขายเอาผ้ากบมันคอยบ่อยากนะ
อืมกบในอันตัวบอลดูดแล้วเนาะเฮ้ย
อืม
บอเฮ้ยคันมันเหลือสามพันเลยกินเต็มที่แล้วแบบนี้เฮ้ย
บ่เบอคันบ่กินอิ่มอยากขายได้
เฮ้ยมันบ่ได้สามพันน่ะบ่เลยเฮ้ย
เอาคนกบนะสองแล้วก็โตสาม
อันนี้ว่าบ่เลิกกินอยากขายได้ช่องพันหาราคาเด้อ
ฮะ บ่มันสั่งโต๊ะลงกับเป็นมักกะซันนั่นนี่
ปีใหม่บ่เออ
กันได้สามพันเลยบัดนี้เดือน
กันยำมาที่สุด
มันอยากได้ห้าร้อยก็อย่าเด้อก็ได้คนกินอิ่ม
มึงกายบอกเอฟซีมึงหมดแล้วว่าคันได้สามพันให้เขาโอนเงินมาก่อนแล้วจึงกิน
มาจำบ่
เออ
เจ้าก็ซื้อกินเองโลดเจ้าก็วันนี้ขึ้นกูเด้อนี่สามพันแล้วก็ให้คอยกินอยู่บนมือนี้
เอากินได้พอใจแล้วไปพ่อมองเขาว่ามันขับมุเป็นมุเป็นตัวนะบอกเก่ง
เออ เพราะมันเห็ดเด่นโตนั่นน่ะแล้ว
แบบนี้เพิ่นมาเสียดายสิ
มาไหนมาต้มมาม่ากินยังวะ
เออ
สมพื้นบ่ ตุ้ยมึงสิเสียดายไหนก็ยากเลย
อืม
ฉันกินบะลงเนาะฉันกับโมนอย่าอย่าเพลงจบก่อนเขาบ่ปิดไว้ให้ฉันกินเฮ้ย
คันสิเว้านะเจ้าเพิ่นจะกินอิหยังดีจักน้ำส้มน้ำอิหยังน้ำหวาน
อืม
มันลายแล้วเนาะ
ของไปแล้วเพื่อนน่ะกินกับปุ้นกินซีนกินหยังอะไรเด้
เพิ่นอิ่ม
บ่มันแพ้กับบ่พามาพระมาตามมาพร้อมเจ้านี่เพิ่นได้กินอยู่หั่นนะ
โอ้ยข่อยก็บ่กินข่อยก็เต้น
อืมเอาก็กินเส้นจะพ้องมา
อืมไปแต่เที่ยงเต้นจนค่ำ
อืม
เด้อถาม
คือตื่นไวแท้มันเสียงดังนี่บ่
ลุงนะให้เสียงดัง
ป้า
มาปะเหรอ
ผู้ใดนั่นน่ะ
ป้าคือหนาคือลุง
อย่ามาว่าหัวลุกเด้อผมยาวป่านนี้
เนี่ยกระต่ายยาก็ผมก็ใส่ถุงผู้ไว้
อืม
อยู่แล้วจะมามาใจจะผมเนาะ
อืมมันต้องใส่กินข้าวพอเด็ด
กินมันอิ่มเลย
มันบอกบ่ใจ
แต่บ่ใส่กินข้าวพอได้ผมขับปากซิด
เนาะ
นี่ตอนประแดกมึงเนี่ยอันนะแม่
ผมมาได้กับซิได้นี่
อืม
แต่มันหุ้มกับบริษัทกันได้
เบิร์ด
มึงบ่ลาจ้ะให้ดึงนะตุ้ย
เยี่ยง
ลงนี่ครับ
ดึง
เนี่ยปานาตู้ตั้งแต่กูว่ากูกินปลาแดก
อืม
กูแรกกูยังไม่ได้กินกูโฮมไว้แบบเอาไปกินก้อนแล้วตัวหนึ่ง
อ้าวเรื่องมึงถิ่มเหมือนเนาะโอนอยู่ไหวอยู่
ห่วง มาในห่วงตอนประแดกเลยเว้ย
อืม บ่ได้ทิมเด้ออืม
แซ่บคือว่า
อืมยังบอกอีมอยู่ของไพ่กูขึ้นมาห้องอยู่ข้อโวกโวกนะ
ก่อยก่อย
ป่าสิเบิดสองจำโลยังขึ้นมาห้องอยู่โวกโวกอยู่ปฏิท่ากินตัวได้อีก
ไอ้ได้ได้จ้า
บ่แม่นได้ยินว่าอยากกินเป็ดมื้อแรงนะบ่
สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงในท้องเนี่ยมันกะบ่ทันได้อิ่มเฮ้ย
แต่ว่าเลี้ยงบ่กุ้มปานในพ่อขาทีมได้กินไข่ดิบเข้าไปมันตอมปืนบาดใส่โลด
โอ้โห
อืมกินกินกิน
ปุ่นสีทองเนาะมันนี่
มาแล้วบุบิดต้องต้อง
หึ
อะไรบุบิด
กระปุ่นสีทอง
อ๋อ
อืม
เราจะว่าท่องไหมเอาห่างได้เหรอ
ตั้งแต่ยามใด โอ้ยแมงวันมันก็อยาก
แม่งคนเสียตัวนี้กูสิกินมึงอยู่
อืม
กูทัดนี่มึงสิมาหาคอกินตอนกูกิน
อืม
ก็พูดกันแหละว่าปีต้ม
อะไร อีกแล้วบ่เฮ้ยอืมอะไรพี่น้องเอ้ยบ่ว่ารายใหญ่ห้างนะเปิดผู้ใหม่คำว่าเป็นแจ้งลายเนาะก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของพวกเราด้วยนะจ๊ะ
เขาบอกกับได้ไล่ดอก มีแต่กินตั้งต้องกินอย่างละทัน
สำบายดีจ้า
เรื่องว่าทันเราไม่ค่อยจะเล่า